Sorry ass DJ.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนกันค่ะ ความรักของชาวธาตุน้ำในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ Ten of Pentacles นะคะ 10 เหรียญ Three of Wands ค่ะ 3 ไม้ Knight of Wands ค่ะ อัศวินถือไม้นะคะ ชาวธาตุน้ำในเดือนนี้เขาจะเข้ามาทุ่มเทกับคุณมากๆนะ มีโอกาสที่คุณจะถูกเปย์นะคะ ถูก support ถูกทุ่มเทมากๆ หรือว่าได้รับข่าวดีที่คาดไม่ถึงเกี่ยวกับเขาคนนี้นะ เขาจะเข้ามา action แล้วแหละ หลังจากที่รอจังหวะนะคะ รอโอกาส รอแบบให้สถานการณ์เป็นใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเดือนนี้นะ ชาวธาตุน้ำคุณจะถูก take action นะคะ เขาจะเข้ามาแสดงออกกับคุณมีการเข้าหาหรือถ้าเป็นคนไกลเนี่ย เขามีแผนที่จะเดินทางมาเจอคุณในเดือนนี้นะ ถ้าคุณรอเขาอยู่เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะมาเจอคุณ หรือว่ามี plan ในเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยว การออกเดทกับคุณนะคะ เขาจะแสดงออกให้คุณได้รู้เลยว่าเขามีความมั่นคงกับคุณมากๆนะ เขาจริงจังกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ มองอนาคตร่วมกันกับคุณจริงๆนะคะ เขาอาจจะมีการพูดถึงอนาคตของการเป็นครอบครัวนะคะ อนาคตที่คุณและเขามีร่วมกันหรือว่าพูดถึง plan ต่างๆที่แบบเขาคิดไว้ให้กับคุณได้ฟังในเดือนนี้นะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ Four of Wands ค่ะ Eight of Pentacles นะคะ 1 เหรียญ เด็กถือดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำคุณจะได้รับข่าวดีทางความรักอะ คือเขามีโอกาสที่จะชวนคุณออกเดทจริงๆนะ หรือว่าแบบ มีการนัดเจอคุณ นัดชวนคุณท่องเที่ยวเดินทาง แล้วก็มีโอกาสที่ชาวธาตุน้ำคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรัก มีการเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะหรือแบบ เขาอาจจะพูดในเรื่องของการเป็นครอบครัวที่จริงจังกับคุณมากๆเลยนะในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ชาวธาตุน้ำคุณจะโชคดีมากๆ ในเรื่องของการเงินแล้วก็ความรัก เขาจะแสดงออกในเรื่องของความรักกับคุณอย่างชัดเจนเลยนะคะ และเขาก็ดูพยายามมากๆกับความรักครั้งนี้ ถึงแม้ว่าคุณและเขาอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง สำหรับบางคนเนี่ยคุณอาจจะไม่เข้าใจกันบ้าง หรือมีความเข้าใจผิดกันแบบ ทางโลกออนไลน์ หรือในเรื่องของการสื่อสารนะคะ แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกพิเศษ ให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สำคัญ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนสถานะนะคะ ได้รับข่าวดีทางความรัก หรือมี plan ในเรื่องของอนาคตการเป็นครอบครัว มีเรื่องของการออกเดทและการเดินทางนะ ชาวธาตุน้ำ Nine of Pentacles ค่ะ อัศวินถือเหรียญ Eight of Cups ค่ะ 1ถ้วย Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญ ใต้สำรับนะคะ เป็น Two of Cups โอ้โห เดือนนี้ชาวธาตุน้ำคุณปังมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรัก คือแอนรู้สึกว่าคุณกำลังจะถูก นัดเดท คุณกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสาร และเขาจะเดินทางมาเจอคุณ ถ้าคุณรอการเดินทางหรือว่ารอการพบเจอใครอยู่เนี่ย มีโอกาสสูงที่เดือนนี้เขาจะมาเจอคุณ และไม่ใช่การเจอกันเฉยๆนะ เขาจะสารภาพความในใจกับคุณ คุณจะถูกบอกรัก หรือว่าถูกบอกความในใจ หรือว่าเขามีการ action ในเชิงที่แบบแสดงออกว่ารักคุณมาก แสดงออกว่าต้องการเริ่มต้นกับคุณ ในเดือนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำคุณจะได้เริ่มต้นในสถานการณ์ใหม่นะคะ น่าจะมีการอัพความสัมพันธ์ ถ้าความสัมพันธ์ยังไม่ได้เปิดเผยอะ ในเดือนนี้จะเปิดเผยมีความชัดเจนนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่ ถูกแบบบอกความในใจ ถูกคลั่งรักนะคะ มีโอกาสนัดเจอออกเดทนะคะ ท่องเที่ยว แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันค่ะ น่าจะได้มีเวลาร่วมกัน น่าจะได้แบบเจอกันนะ ชาวธาตุน้ำในเดือนนี้ค่ะ ขอดูเพิ่มนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรความรักของชาวธาตุน้ำ เป็นเดือนที่เขาจะเข้ามาสารภาพความในใจกับคุณ หรือว่าบอกแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจเขานะคะ เกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ เพราะว่าเหมือนมันถึงเวลาแล้วอะ แล้วเขาก็ยอมรับใจตัวเองแล้ว แล้วก็เขาก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปมากกว่านี้แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเขามีความกังวลแล้วก็คิดมากในเรื่องของคุณมากๆเลยนะ ทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็ในช่วงเดือนนี้นะคะ จริงๆอะแอนรู้สึกว่าชาวธาตุน้ำเขารู้สึกว่าคุณจะมีตัวเลือกหรือว่าคุณมี คนเข้าหา เขาค่อนข้างเป็นกังวลในความสัมพันธ์นี้นะ แต่ว่า ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องการที่จะ take action นะคะ หรือว่า ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละในเดือนนี้เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ย มีการเติบโตนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ รู้สึกมั่นคง แอนว่าเขาจะทุ่มเทกับคุณแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยอะ ถ้าอยากแนะนำอะไรนะคะ ความรักของชาวธาตุน้ำ เดือนนี้ชาวธาตุน้ำนะ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ จะมีความมั่นคงขึ้นมากๆ จะมีความจริงจังขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ แอนรู้สึกเลยว่าจะมีความจริงจังนะคะ มีการได้แบบ พัฒนาความสัมพันธ์กันจริงจังเลยนะ มีการพูดถึงเรื่องอนาคต แพลนอนาคตที่แบบชัดเจนเลยนะคะ ในเรื่องนี้ก็คือแบบ มีแบบแผนนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนนะ ไม่ใช่การแบบพูดไปเรื่อยๆ คือ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขาอะ เอาจริง เขาจริงจังนะคะ คุณจะรับรู้ได้ถึงความจริงจังของเขานะคะ แล้วก็ ของความสัมพันธ์นี้จริงๆ เพราะว่าเขารับรู้ความต้องการของเขาจริงๆแล้วอะ คือเหมือนที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ว่าความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหน อาจจะแน่ใจแล้วแต่ยังไม่ได้มีการลงมือทำอะไรสักที ในเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาจะมีการ action นะคะ หรือว่ามีการลงมือทำหรือทำอะไรให้เกิดขึ้นจริง เพราะเขาได้มีการทบทวนตัวเองแล้วค่ะ ว่าเขาต้องการอะไรจริงๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะได้เคลียร์ใจกันนะ ในเดือนนี้คุณจะได้เคลียร์แล้วก็ปัญหาเก่าๆที่สะสมค้างๆกันนะคะ หรือความไม่เข้าใจเล็กๆน้อยๆ หรือแบบ ไปจนถึงปัญหาใหญ่ คุณจะได้กลับมาเคลียร์กันทั้งหมดในเดือนนี้ แล้วก็คือทุกอย่างก็คือจะได้รับการแก้ไข ได้รับการเคลียร์ความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำมีความจริงจังขึ้นแบบ ถึงขั้นมองอนาคตร่วมกันยาวๆได้เลยนะ เป็นข่าวดีส่งท้ายปีของชาวธาตุน้ำค่ะ ได้รับข่าวดีทางความรักนะคะ ถูกแสดงออกแล้วก็ น่าจะมีความมั่นคงขึ้นมองอนาคตร่วมกันได้ค่ะ โอเคนะคะสำหรับความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ